บิ๊กโจ๊กไม่ทน ขอคืนความเป็นธรรมให้สารวัตรแบงค์ เผยชัด เอายังไงกับคนโกหก บิ๊กโจ๊กไม่ทน ขอคืนความเป็นธรรมให้สารวัตรแบงค์ หลังเห็นภาพกล้องวงจรปิดบ้านกำนันนก เผยชัดเอายังไงกับคนโกหก ความคืบหน้าคดีกำนันนก หลังชุดสืบสวนสอบสวนได้นำเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด ส่งสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้พิสูจน์หลักฐาน เก็บ ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือจากเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิด จากนั้นก็แกะเซิร์ฟเวอร์นำเข้าเครื่องอบไล่ความชื้น จากนั้นเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจร่วมกับวิศวกรคอมพิวเตอร์ ตรวจสอบอะไหล่ที่ได้รับความเสียหาย หรือชำรุดแล้วเปลี่ยนเพื่อกู้ภาพ หลังจากนั้นก็พบว่าเซิร์ฟเวอร์กล้องวงจรปิดสามารถเปิดทำงานได้ และมีช่องสัญญาณ สิบหก ช่อง แต่ติดตั้งกล้องวงจรปิดเพียง สิบห้า ตัว ทำให้ช่องสัญญาณว่าง หนึ่ง ช่อง ก่อนแจ้งให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจ และวิศวกรคอมพิวเตอร์ทราบ ซึ่งข้อมูลดังกล่าวก็สอดคล้องกับหลักฐานที่พบคือ กล้องวงจรปิด สิบห้า ตัว โดยสามารถกู้ภาพจากกล้องวงจรปิดได้ สิบสาม ตัว อีก สอง ตัวอยู่ระหว่างการกู้ภาพ ภาพจากกล้องวงจรปิดทั้ง สิบสาม ตัวบันทึกภาพชัดเจน ทั้งภาพที่บุคคลใครบ้างที่มาร่วมงานเลี้ยงในวันเกิดเหตุ ภาพใครบ้างที่วิ่งหนีหลังเกิดเหตุ และใครบ้างที่ช่วยเหลือสารวัตรแบงค์ และรองผู้บังคับการตำรวจทางหลวง เพื่อนำตัวส่งโรงพยาบาลนครปฐม ซึ่งเท่าที่ดูภาพก็พอจะรู้แล้วว่าใครบ้างที่ปิดบังข้อเท็จจริง ใครบ้างที่โกหก ในเบื้องต้นภาพที่เห็นในกล้องวงจรปิดกับคำให้การของตำรวจสวนทางกันหมด พร้อมกับยืนยันนาทีเกิดเหตุยิงสารวัตรแบงค์ ไม่มีใครตำรวจคนไหนจับนายหน่อง เอาแต่วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิง ส่วนตำรวจที่นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลนั้นก็ไม่ได้เยอะอย่างที่มีข้อมูลออกไปก่อนหน้านี้ ส่วนคนบอกว่าช่วยแต่จริงๆไม่ช่วยก็มี ล่าสุดนั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบตร.เปิดเผยว่าจากในคลิปเสียงปืนนัดแรกก็วิ่งกันไปคนละทาง คำให้การขัดแย้งกับข้อเท็จจริงทั้งหมด ไม่มีใครยืนอยู่ข้างตำรวจเลย ไม่เป็นไรผมก็ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เอาความเป็นธรรมมาคืนให้กับสารวัตรแบงค์ เรื่องนี้ไม่จบแค่ย้ายหรือช่วยราชการแบบเก่าๆที่ทำกันแล้วจะไม่ทำแล้ว สั่งเด้งไปช่วยราชการเพื่อซื้อเวลาก็ไม่เอาแล้ว สำหรับผมไม่ทำ โลกมันสมัยใหม่ต้องสร้างความยุติธรรมให้ประชาชนเห็น ถ้าใครให้การเท็จก็คือผู้ต้องหาทั้งหมด